สวัสดีค่ะ แนวทางหุ้นวันนี้ค่ะ หุ้นวันที่ 23 สิงหาคม 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ฟังเราเพลินเรื่องตัวเลข กันนะคะ ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 02 08 19 21 28 43 46 63 76 78 89 และ 94 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 02 21 และ 28 ค่ะ เน้นเลข 2 กับเลข 8 นะคะ วันนี้ แนวทางหุ้น ที่มีเลข 2 ก็จะมี 02 21 28 ส่วนที่มีเลข 8 ก็จะมี 08 28 78 และ 89 ค่ะ เลข 0 ของเราวันนี้มี 02 และ 08 นะคะ เลขเบิ้ลของเราก็ไม่มีนะคะวันนี้ มีเป็นเลข 2 มาแทนค่ะ แนวทางหุ้นวันที่ 23 สิงหาคม 2565 ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ